สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้พบกับ Kru Rose อีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่ 3 ค่ะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อท่องกลอนร้องเพลงค่ะ ท่องกลอนร้องเพลงรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะลูกว่าต้องเป็นเกี่ยวกับการร้องเพลงไหนดูซิว่านักเรียนจะร้องเพลงเป็นไหม เพลงนี้คือเพลงช้างใช่ไหมคะลูก นักเรียนลองช่วยคุณครูเนี่ยแบ่งวรรคตอนแล้วก็ช่วยกันร้องเพลงให้ถูกต้องหน่อยสิคะว่า มันร้องยังไงถึงจะไพเราะลองร้องรอบแรกก่อนเลยนะคะ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ต่อไปนักเรียนลองมาวรรคให้ถูกต้องนะคะ ตามเส้นที่เขาแบ่งให้นะคะ เส้นสีแดงๆนะ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวนี่คือการร้องเพลงที่ถูกต้องนะคะลูก แล้วก็มีการแบ่งวรรคตอนที่ถูกต้องด้วยนะคะ ทำให้เราเนี่ยร้องเพลงได้อย่างไพเราะเลยค่ะ เขาบอกว่าการฝึก การอ่านบทกลอนเนี่ย การฝึกร้องเพลงนะคะ อาจเริ่มต้นจากการฝึกอ่านทำนองเสนาะก่อน เพราะการอ่านทำนองเสนาะเนี่ยเป็นการฝึกร้องเพลงอย่างหนึ่ง แต่ทำนองเสนาะเนี่ยไม่มีทำนองเพลงเหมือนกับเพลงทั่วไป จะมีลักษณะเหมือนเสียงสวดมนต์มากกว่าเสียงพูดนะคะ การอ่านทำนองเสนาะจะมีลีลาการอ่านที่แตกต่างกันตามลักษณะคำประพันธ์ เช่น โคลงฉันท์ กาพย์กลอนเป็นต้นนะคะ ดังนั้นหากนักเรียนได้ฝึกอ่านทำนองเสนาะอย่างสม่ำเสมอเนี่ย จะช่วยฝึกการแบ่งคำ การแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องตามหลักจังหวะดนตรีนั่นเอง คุณครูนะคะก็ยกตัวอย่างของกลอนสี่นะคะ เป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนนะคะ มาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ มาดูกันค่ะ นี่คือกลอนสี่นะคะ แผนผังกลอนสี่ค่ะ ใน1บทมี2บาทนะ1บทมี2บาทนะคะ นี่ค่ะ1บทนะคะ มี2บาท อย่างนี้เรียกว่าบาทนะคะ1บาท2บาทนะคะ1บาทมี2วรรค นี่คือ1บาทนะคะ มี2วรรค เห็นไหมคะ1วรรค2วรรคนะคะ วรรคละ4คำ 4ไหม 1 2 3 4 4 1 2 3 4 เขาจึงเรียกว่ากลอน4นั่นเองค่ะ ในนี้นะคะ แผนผังกลอน4เขาก็จะมีทั้งหมดกี่2บทนะคะ2บทนะคะ เห็นไหมคะ1บท1บทรวมกันเป็น2บทนั่นเองค่ะ แต่ละบทก็มี2บาท อันนี้1บาท อันนี้2บาท แต่ละบาทมี2วรรคก็คือนี้1วรรค อันนี้2วรรค แต่ละวรรคมี4อะไรคะ 4 คำ 1 2 3 4 คำหรือพยางค์นั่นเองค่ะลูก เห็นไหมคะว่าหมายเหตุนะคะกำหนดให้ดอกไม้นะคะแทนพยางค์1พยางค์นะคะ ส่วนเส้นนะคะ เส้นทึบๆนะคะ นี่คือดอกไม้นะคะ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ เขาเลยเรียกว่ากรสี่นะคะ ส่วนอันนี้เส้นทึบๆนะคะ แสดงถึงตำแหน่งของคำที่สัมผัสคล้องจองกัน เห็นไหมคะคำสุดท้ายพยางค์ที่ 4 สัมผัสกับคำแรก ใช่ไหมคะ ของวรรคที่ 2 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มันสัมผัสกันโยงสัมผัสคำกันนะคะลูก ทีนี้นะคะคุณครูก็ ยกตัวอย่างกลสี่มาให้นักเรียนดูนะคะ อย่างเช่นเพลงนี้นะคะกลสี่นะไม่ใช่เป็นเพลงเป็นกลอนนะคะ เรามาเรียนรู้พร้อมกันค่ะ ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นบนฟ้าคำว่าเพ็ญ คล้องจองกับคำว่าเด่นใช่ไหมคะลูกบนฟ้า นักเรียนสังเกตตัวสีฟ้านะคะลูกเพ็ญเด่นเห็นไหมคะคำคล้องจองกันแสงนวลเย็นตาตาสัมผัสกับคำว่าฟ้าสะกดด้วยสระอาเหมือนกันเลยนะคะพาใจหฤหัน ตากับพาคล้องจองกันสะกดด้วยสระอาเหมือนกันเลยนะคะใจหฤหันนะคะชักชวนเพื่อนยาชักชวนเพื่อนยายนะคะ มาเล่นร่วมกันนักเรียนดูนะยากับมานะคะยากับมาทำไมคะลูกคล้องจองกันสะกดด้วยสระอาเหมือนกันมีความหมายที่ไพเราะนะคะมาเล่นร่วมกันเอ้ายังมีคำสัมผัสอีกก็คือคำว่าหันกับกันสะกดด้วยลอหันอันนี้กันนะคะออกเสียงคล้ายกันเลยหันกับกันนะคะเด็กน้อยสุขสันต์กันกับสันเห็นไหมคะ บันเทิงเริงใจสันแล้วก็บันนะคะ เทิงเริงใจเห็นไหมคะนี่ก็คือคำกรสี่นั่นเองค่ะเขาจะมีนักเรียนก็จำง่ายๆนะคะก็คือว่ามันจะสัมผัสคล้องจองกันกรสี่เนี่ยจะ1บทเนี่ยจะมี2บาทนะคะแต่1บาทเนี่ยมี2วรรคแต่ละวรรคมี4พยางค์ไหมคะ1 2 3 4นะคะ1 2 3 4และก็จะมีคำสัมผัสคล้องจองกันด้วยนี่คือตัวอย่างกรสี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการร้องเพลง การร้องเพลงเนี่ยเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ทางดนตรีอย่างหนึ่ง ซึ่งทุกคนสามารถทำได้แต่ต้องฝึกฝนอย่างถูกต้องแล้วก็สม่ำเสมอ จึงจะร้องเพลงให้ไพเราะได้นะคะ ขั้นตอนการฝึกร้องเพลงเนี่ยมาดูกันค่ะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เริ่มฝึกฟังเพลง นักเรียนต้องเริ่มฟังเพลงก่อน เราชอบเพลงอะไรนะฟังเพลง 2 เคาะจังหวะตามเพลง หัดเคาะจังหวะให้ถูกต้องตามเพลงนะคะ เคาะให้ถูกต้องนะคะ 3 อ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้อง เริ่มอ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องนะคะ 4 ร้องตามเพลงที่เปิดฟัง เริ่มร้องคลอเบาๆตามเพลงที่เปิดฟัง 5 นะคะ ฝึกร้องเพลงโดยไม่เปิดเพลงฟังนะคะ นี่คือการขั้นตอนการฝึกร้องเพลงนะคะลูก ทีนี้นะคะ หลักการขับร้องเพลงให้ไพเราะเนี่ยมีอะไรบ้าง การขับร้องเพลงที่ดีนะคะ ควรฝึกฟังเพลงก่อนใช่ไหม เพราะจะได้รู้ถึงจังหวะทำนองเพลง รวมถึงสำเนียงการขับร้องอีกด้วยนะคะ มาดูขั้นตอนแรกนะคะลูก 1 เลย ร้องให้ถูกกับจังหวะและทำนองเพลง 2 ร้องให้เต็มเสียงแต่ไม่ใช่ตะโกน ถ้าตะโกนก็จะไม่เพราะนะคะลูก 3 ออกเสียงเนื้อร้องให้ชัดเจนถูกต้อง ทั้งเสียงพยัญชนะและก็อักขระค่ะ 4 ร้องให้ถูกวรรคตอนของเนื้อเพลง ถ้าร้องไม่ถูกวรรคตอนอาจทำให้ขาดความไพเราะได้นะคะ 5 แสดงสีหน้าท่าทางนะคะ ให้เข้ากับความหมายและจังหวะทำนองเพลง ถ้าเพลงเศร้า เราจะทำหน้ารื่นเริงสดใสได้ไหม ไม่ได้ เราก็ต้องมีอารมณ์สีหน้าที่ ไม่ร่าเริงแจ่มใสก็หรือก็ไม่ได้เศร้าเกินไป แต่ก็ไม่ควรแสดงร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เพลงสนุกสนานเราจะมาทำหน้าทางที่แบบว่าเศร้าได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องทำหน้าตาที่สนุกสนานนะคะ นี่ก็คือหลักการขับร้องเพลงให้ไพเราะ วันนี้นะคะครูรสก็จะมีเพลงนะคะ มาสอนนักเรียนร้องค่ะ ชื่อเพลงว่าข้ามถนน ข้ามถนน นักเรียนฟังครูรสร้องก่อนนะคะ ลูกครั้งแรกเห็นไหมคะ ขั้นตอนที่1คือฟังเพลงก่อนนะคะ ฟังก่อนนะคะ 1 2 3 แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ ดูรถยนต์ แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าอวดเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัย เห็นไหมคะว่า ทำนองเขาเนี่ยเป็นทำนองแบบนี้นะคะ มีจังหวะที่ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะคะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่มีจังหวะสอดคล้องกันด้วยนะคะ ถนนกับยนต์เห็นไหมคะ ถนนกับยนต์นะคะ ก่อนกับนอนเห็นไหมคะ เขาก็จะมีคำที่คล้องจองกัน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาหัดร้องกัน อันดับแรกเรียนค่อยๆร้องตามครูทีละบรรทัดนะคะ เริ่มเลย 1 2 3 ร้องตามคุณครูนะคะ แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ ดูรถยนต์ แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มา อย่าอวดเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไปก่อน แน่นอนปลอดภัย เป็นไงบ้างคะ ร้องกันได้ไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถร้องกันได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวร้องตามคุณครูอีกรอบนะคะลูก 1 2 3 แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ ดูรถยนต์ แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าอวดเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไปก่อน แน่นอนปลอดภัยต่อไปคุณครูจะลองเคาะจังหวะนะนักเรียนก็ร้องไปพร้อมๆครูเลยนะคะ เคาะจังหวะไปด้วยนะคะ สักครู่นะคะ 1 2 3 แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ ดูรถยนต์ แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าอวดเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัย เป็นไงบ้างคะ นี่ก็คือการเคาะจังหวะเพลงนะคะลูก ให้ทำไมคะ ให้เรารู้จังหวะเพลงด้วยแล้วเราก็จะร้องเพลงได้อย่างไพเราะนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้สนุกไหมคะลูก วันนี้คุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับการรู้จัก บทกลอน4นะคะ การสัมผัสการคล้องจองนะคะ แล้วก็รู้เกี่ยวกับอะไรคะลูก การขับร้องเพลงให้ไพเราะรวมถึงขั้นตอนด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้สอนร้องเพลงข้ามถนนด้วย วันนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ไปร้องเพลงนี้นะคะ แล้วก็ไปฝึกทำท่าประกอบเพลงกันเองนะคะ ไหนจะทำได้หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คุณโรสก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ